โอ้ยฝนมันตก นี่นี่นี่ วันนี้วันที่สองของการมาเที่ยว มาเที่ยวที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองกรมประมงฝนตกไปแล้ว ฝนตกตลอดทริปเลยทริปนี้ตกทั้งวันทั้งคืน โอ้ยดูดิ เนี่ยก็คือเราก็จะไม่ได้บรรยากาศการถ่ายภาพข้างนอกเลย แต่วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ อย่างหนึ่งก็คือเป็นวันหยุดยาว เขาก็เลยมาเที่ยวกัน เราไม่รู้จะไปไหนก็เลยเออไหนๆมาแล้วก็มาสักหน่อย ห้าบาทผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบบาท ปลาการ์ตูน
ปลาปลานีโม่
เออ นี่ไงไอ้นีโม่ตัวจริงมันตัวแค่นี้เองเหรอ มันตัวเล็กมากอ่ะ เมื่อเทียบกับมืออ่ะดูดิ ตัวมันเล็กมากอ่ะ
ปลานีโม่น่ารักนะ
เออ น่าเลี้ยงอ่ะ ดูดิ น่ารักอ่ะ เฮ้ยอันนี้แปลกอ่ะ มันปลาอะไร ปลาอม ปลาอมไข่
ปลาอมไข่ ชอบไหม ชอบไหมไม่ชอบ
ปลาอมไข่
ส่วนใหญ่ไม่อมใช่ไหม
กีบยาว ไม่ไม่ปลา
เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนเลยไม่ไม่อม
ใช่ ปลาไหล
มันสองตัวหรือเปล่า
วางทางล่างนะ
ฉัน โอ้อันนี้ใหญ่ว่ะ
อันนี้จะเป็นโซนแบบอุโมงค์แล้วไง ใหญ่มาก เมื่อเทียบกับแบบคนอะ
ยืนไหมแกยืนไหม
ตัวแบบตัวใหญ่มากอะจริงๆ ใหญ่ใหญ่มากจริงอะตัวใหญ่เยอะนะ
เออปลาทูน่า
อันนี้มันปลาเดียวกันหมดเลยเนี่ย ไซส์เดียวกันหมดเลยอะ
ปลา <laughs>
ปลากาลัง
ปลากะลังเนี่ยปลากะลัง เห็นไหมปลากะลัง
เฮ้ยตัวมันอยู่นี่หายอยู่ตั้งนานเว้ยมันชื่อปลากาลัง
จริงๆอ่ะมันมันคือปลากะลัง
นึกว่าอยู่ ในตัวนี้
อันนี้คือประดับตู้เฉย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ปลา ปลาข้าวเม่าแก้มแดงแก้มดำปลาข้าวเม่าแก้มดำ แปลกดีเนาะ ตาโตโต
เขาก็ขยันจะจับมัน
ฮะเออ
จับมาเยอะมาก
มันคือฉลามปะ
อืม
อ้าวแล้วมันอยู่ในตู้นี้มันไม่กิน
มันอาจจะเป็นฉลามที่เป็นมังสวิรัติก็ได้ เวลาเราจะนัดเพื่อนอ่ะเราต้องแชร์ เราต้องแชร์โลมาให้เพื่อนเพื่อนก็จะได้มาถูกอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าใจละ
เข้าใจป่ะ เล่นบ้างหาอะไรเล่นบ้างแต่เนี่ย เป็นปลาที่ขี้เกียจ
ปลาวาฬ
เออ
วาฬคนอื่น
ไม่ยอมทำเอง
มีคนที่เกียจเยอะเหมือนกันนะวาฬเพียบเลย
เออ วานคนนู้นวานคนนี้
เพิ่งเคยเห็นนะ ปลาปักเป้าหน้าหมา
อืมก็หน้าเหมือนหมา
เออเข้าใจตั้งนะอันนี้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 น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ว่ามันอันตราย
มันจะทิ่ม
เม่น เม่นทะเล
มันทิ่มเรา
เออ เม่นทะเลแมงดา แมงดาอ้าว แมงดาด้วย
แมงดาเนี่ยอันตรายเพราะว่าแบบ
มันจะมาเกาะเรา
ไปใช้ผู้หญิงไงเออ
<laughs>
ผู้หญิงเขาหากิน
อันตรายมันอยู่ตรงนี้
ใช่
โอเค
แล้วก็แบบบางทีก็ซ้อมนะแมงดาก็ซ้อม
น่ากลัวอย่าไปอยู่ใกล้ปลาสิงโตมีปีก
เออ
แปลกอ่ะเนี่ยลายมันกลืนกับหินเลยอ่ะ
เนี่ย ทางตัว
มันเหมือนสิงโตตรงไหนวะ
ไม่เหมือนสิงโตต้องใส่หมวกด้วย
เออปลาไม่ใส่หมวก
แล้วก็เล่นกีตาร์
เฮ้ย
เก่ง ตัวเนี้ยอยู่ทำเนียบ ปลาใส ๆออกมาใส
หมดแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมมันเหมือนเริ่มเดินวนแล้วอ่ะ
อืม
อ๋อก็คือวนลงมาแล้วก็ต้องวนกลับขึ้นไปอีกรอบ
เออ
มีซื้อของฝากด้วยความดูไหม
ไม่รู้แล้วแต่
มีซื้อของฝากด้วย นี่ไงชอบไม่ใช่หรอ
อนิโม
ปานิโม สองร้อยบาท นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ฉลามหัวคอส
ใช่หรอ มีความรู้อ่ะ มีความรู้ไม่พอมีจินตนาการล้ำเลิศอีก
ไม่ต้องมีก็ได้ ไม่รู้จักหรือไงฉลามหัวค้อนโอ้โหตายละ
เออจริงอ่ะไม่รู้จัก ไม่รู้จักอ่ะ จริงๆอ่ะเนี่ย ไม่อันนี้คือตัวอะไร
ฉลามหัวค้อน ใครๆก็รู้
เออ
<laughs> ไอ้แอลไม่รู้จัก
รู้จักว่า
โอ้โห ขนาดเพลงเขายังเปิดเพลงเกี่ยวกับทะเลเลย จะไม่ถามไม่อะไรเลยเลยเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
ปูไงปูร้อง
ฮะ อ๋อ เออ สรุปวันนี้ก็ได้มาดู
อ่ะ
สัตว์น้ำมากมายไก่กอง มันเป็นของกรมประมงนะคะ มันจะอยู่ใน อะไรนะ ศูนย์วิจัยใช่ไหม เพลิดเพลิน สำราญ
สรุปแบบนี้เลย ใครที่สนใจก็มาได้
อ๋อ
ใครมาเที่ยวระยองก็มาได้
ใครใครแบบว่าผ่านไปผ่านมาหรือหาที่เที่ยวในจังหวัดระยอง
เออ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งสถานที่เที่ยวแล้วกัน
มันได้ทั้งความเพลิดเพลินแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับ
แนะนำ มาได้ทั้งครอบครัว อ่า
สัตว์น้ำด้วย
ใช
เผื่อ่ลูกเด็กๆมาอะไรเงี้ยโตขึ้นเขาอาจจะเป็นอยากจะเป็นสัตว์น้ำ ไม่ใช่อยากจะเป็นแบบเรียนเกี่ยวกับประมงไงก
เอ็อ
ได้อะไรเงี้ยมาแล้วก็อาจจะอยากเป็นชาวประมง
ก็ได
ก็ได้
้ <laughs>
เป็นเจ้าของไงเจ้าของเรือไง
เออก็ได้
ได้อยู่ อะไรเงี้ย
หรืออาจจะเป็น เออ อยากทำงานเกี่ยวกับกรมประมง
เออก็ได้
แอดมีอะไรจะฝากไหมคะ
ไม่มีฝากช่อง
ฝากช่อง แอลเอง
เก๋ไก่สไลเดอร์ไม่ใช่
<laughs>
ไม่เกี่ยว
ฝากช่อง แอล เอง
อืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย
คลิปนี้ยังมีอีกหลายคลิป ฝากติดตามด้วยแล้วกัน
ใช่แล้ว ทริป ทริประยอง
ทริประยอง
ฮิ
มีประมาณสิบห้าตอนเป็นซีรีส์
ทริประยอง ฮิ
เออ
ระยองฮิสั้น
จันทร์นะ
ฮิยาว
อังคาร
ไม่มี
คิดไม่ทัน
<laughs> ไปแล้ว บาย